ขออนุโมทนาสาธุครับ
ใครจะถ่าย
โน่นสองกล้องเลยอ่ะ โอเคครับผมนี่ก็เอา ของที่หลวงตาท่าน ได้รับ ถวายมาหลวงตาท่านก็ถวายให้วัดต่อนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับ ญาติธรรมที่ถวายหลวงตาบุญชื่นมานะครับนี่
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ
โมทนาบุญกับหลวงพ่อบุญชื่นดา
ครับ อันนี้ก็ หลวง ของที่ญาติโยมถวายหลวงตาบุญชื่นมานะครับเนาะหลวงตาก็ได้ ถวายต่อให้กับทางวัดนะครับเนาะ หลวงพ่อครับอันนี้วัดอะไรครับผม
วัดสว่างอารมณ์
วัดสว่างอารมณ์เนาะ
วัดสว่างอารมณ์บ้านจันทร์
บ้านจันทร์
ฝั่งโน้นโคกรัก เขาจะเรียกบ้านจันทร์โคกรักทั้งสองบ้าน
ครับผมเนาะ
ที่วัดนี่คือวัดสว่างอารมณ์
ครับครับอำเภอด่านขุนทด
อำเภอด่านขุนทดตำบลด่านขุนทดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
ครับขออนุโมทนาสาธุ
ขออนุโมทนาบุญกับหลวงตาบุญชื่นได้
ครับผมกราบเลยครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบอลบอลออนทัวร์ด้วยนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญกุศล ด้วยกันทุกท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ